เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นการแกะพัสดุของเดือนกรกฎาคมปี 68 นะครับ ซึ่งการแกะพัสดุครั้งนี้นะครับ ก็แน่นอนนะจะมีเจ้าประจำนะครับ ก็คือสยามเนาะแล้วก็จะมีค่ายอื่นๆพ่วงมานิดนึง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสยามเหมือนเดิมเนาะผมสยามตลอดอยู่แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันนะครับโอเค มาเริ่มที่กล่องแรกนะฮะ จะเป็นกล่องตัวนี้ โอเค มาแกะกันต่อเนาะ จะเป็นอันนี้ฮะ ดร.สโตน เนาะ เล่มที่ 8 กับ 9 นะฮะ นี่ เดี๋ยวผมขอแกะดูหน่อยละกันเนาะ ว่าถึงไหนละ อ๋อ โอเค กำลังสู้เนาะ อ๋อ โอเค เข้าใจได้ ถึงประมาณช่วงท้ายๆซีซั่น2แล้วอ๋อ เหลือตัว pre-order ที่ยังมาไม่หมดเนาะ อันนี้มาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเนาะ อันนี้เล่ม 8 อันนี้เล่ม 9 โปสการ์ดนะ หน้าปกเหมือนเดิมเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ อนิเมะก็กำลังฉายอยู่ด้วยเนาะ ซีซั่น 4 ไหม <laughs> ลืมแล้ว 4 หรือมั้ง นั่นแหละกำลังฉายอยู่ เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องคราเค่นนะฮะ เล่มที่ 5 แล้ว อันนี้คือล่าสุดแล้วนะอันนี้เท่าที่ผมไปหาข้อมูลก็ ล่าสุดแล้ว เท่าที่ไปหาดูก็น่าจะออกตอนมาอยู่เรื่อยๆ มาถึงเล่มที่ 5 กันแล้วนะ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า <laughs> ลืมหมดแล้วอะ ทิ้งช่วงนานพอสมควร ตอนที่ผมอ่านเล่ม 4 ไม่ได้อะไรต่ออีกเลยอะ แล้วก็ยาวไป <laughs> ลืมไปแล้วฮะ คุ้นๆเจ้กันอยู่เนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ แหมให้ดูยากเหลือเกิน ไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยเรื่องนี้นะฮะ ก็เลยเปิดให้ดูข้างในยากนิดหนึ่ง ผมก็เลยเปิดผ่านๆๆๆก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูเยอะนะฮะ เนาะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของอาจารย์ทาคาฮิโร่ละกันเนาะ ถ้าใครสนใจนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเนาะ ก็ น่ารัก ไม่เป็นหน้าปกดี อันเนี้ยดี ทำดีมาก <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็นตัวนี้ นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็แกะเช็คดูแล้วแหละ คือผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร น่าจะเล่มเดียวนะอันเนี้ย โอเคครับ ก็จะเป็นเล่มเดียวเลย ก็จะเป็นกัสเบลภาค1 เล่มที่ 7 นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมสั่งไปพร้อมกันกับเล่ม 8 แล้วก็เป็นตัว box set ด้วย ซึ่งน่าจะส่งมาทีหลังนั่นแหละ แต่เขาจะส่งเล่ม 7 มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันฮะ เล่ม 7 นะครับ หน้าปกก็จะเป็นเลล่า แล้วก็อัลเบิร์ต น่าจะอัลเบิร์ตอะ อัลเบิร์ต มั้ง น่าจะ กลายเป็นว่าเขาทำเป็นบล็อก 2 บล็อก น่าจะ 2 บล็อกเลยแหละเนาะ เล่ม 1 ถึง 8 แล้วก็ 9 ถึง 16 <sighs> 2บล็อกเลย <laughs> นี่หน้าปกหลัง อ๋อ อะไรมูนนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ปามูนเหรอ อันนี้น่าจะเบลกิมคอกอนะ อันนี้เปิดตัวเลล่าเนาะ หรือเอาเบิร์นถูกแล้ววะ เราจำผิดป่าวะ ไปจำเอาเบิร์นมาจากไหนวะ น่าจะเอาเบิร์นแหละมั้ง คุณซันบีม อันนี้เปิดตัวคุณซันบีมนะ เจ้าของหนังสือของม้าเหล็ก เขาชื่อเบลกิมคอกอ <laughs> กัดคาเฟ่นะฮะ แขกของวันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้แล้วก็เบลกิมคอกอเนาะ ใครมันจับสองคนนี้มานั่งด้วยกัน มาดูออเดอร์กันดีกว่านะ ออเดอร์ของปาร์ตี้นะฮะ ก็จะเป็นเยลลี่โซดาแตงโมเนาะ ปราสาทโรเค้ก แล้วก็คาพิส ออเดอร์ของเบลกิมคอกอเนาะ ก็จะเป็นนมแพะ มหาลาเบีย มหาลาเบียนี่จะเป็นพุดดิ้งนมสไตล์ตะวันออกกลางนะ แล้วก็อุมอาลีนะฮะ ก็จะเป็นขนมหวานสไตล์อียิปต์นะครับ ก็จะประมาณนี้ อีกอย่างเบลกิมคอกอนะครับ 7 ขวบนะฮะ เขาคนนี้คือ 7 ขวบนะครับ แขกของครั้งหน้าของกัดคาเฟ่นะฮะ ก็จะเป็นเบียงโก้ แล้วก็เพนดัมพาวก้า ใครวะ <laughs> เบียงโก้ รู้อยู่เบียงโก้ น้องกบคนนั้น เพนดัมพาวก้า นี่ใครวะ ลืมไปแล้วอะ โอเคครับ ขอรอติดตามเล่ม8เนาะ ก็เล่ม7ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ นะฮะ เป็นตัวนี้ มันยังมีหลายตัวยังไม่ส่งมาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น pre-order นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ส่งมา ก็ต้องรอนะครับ ตัว pre-order <laughs> อันนี้น่าจะมาแค่ตัวปกติก่อน อันนี้มาจากเล่มปกตินะ ก็จะเป็น ดร.สโตน นะครับ เล่มที่ 10 แล้วก็ 11 นะครับ จากหน้าปกก็น่าจะริวซุย แล้วก็ฟรองซัวมาเนาะ โอเค เล่ม 10 ก็ตอนนี้ก็จบซีซั่น2 พอดี แล้วก็ตัวนี้ก็เชื่อมยาวไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น episode ของริวซุย ก็คือปลุกริวซุยขึ้นมา นี่แหละตัว main ผมมาแล้ว ตอนนี้ก็จบประมาณจบ episode ริวซุยพอดี น่าจะประมาณนั้น แล้วก็เล่ม 11 ตรงนี้น่าจะขึ้นซีซั่น3 ถ้าจำไม่ผิด ดร.สโตน นี่น่าจะ 27 เล่ม เขาจะทำบล็อกไหมเนี่ย <laughs> กลัว จะทำบล็อกไหมครับเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเริ่มซีซั่น3แล้ว เท่นะฟองซัวเท่ แล้วก็วายแมนปรากฏนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ออกเดินทางเลย <laughs> อันนี้ก็ประมาณซีซั่น3แล้ว คือมันจะมี part 1 part 2ด้วยแหละ แต่ว่ายังไงผมก็นับรวมเป็นซีซั่น3ไปเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเนาะ เล่มที่ 10 กับ 11 ก็หน้าปกเหมือนเดิม ที่เหลือก็จะเป็นตัว pre-order ที่น่าจะมาทีหลังนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเดือนสิงหา ก็คือเดือนนี้แหละที่ผมนั่งอัดคลิปอยู่ แล้วก็อันนี้สุดท้ายตัวนี้จะเป็นตัว pre-order ตั้งแต่นานนานนานมาก นานจริงๆ ก็คือตอนนี้ที่เพิ่งมาส่งนะฮะ ประมาณช่วงท้ายๆเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ค่ายสยามแล้ว จะเป็นค่ายอื่น ที่ผมสั่งแยกย่อยมาเนาะ ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ pre-order กับทางตัวของสำนักพิมพ์โดยตรง ผมสั่ง pre ในแอปส้มกับทางร้านร้านหนึ่งละกันเนาะ ด้วยความที่ล่าช้านิดหนึ่งก็เลยไม่มาสักทีนะฮะ จะเป็นตัว pre-order เนาะ แต่ว่ายังไงก็มาแล้วไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สำนักพิมพ์ อันแรกก็จะเป็นสำนักพิมพ์ First Page Pro เนาะ ยังไงก็มาแล้วนะครับ การล้างแค้นของผู้กล้าสายฮีลเล่มที่ 2 ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีเล่มที่ 1 กับ 3 แล้ว First Page Pro ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะ ก็ วางใจได้เปราะหนึ่งตรงปกนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ตายละ <laughs> โอเค ผมขอถอนคำพูด <laughs> มันเซ็นเซอร์อยู่นะ หรือไม่รู้เหมือนกันว่าต้นฉบับเขาเซ็นหรือไม่เซ็นนะ ต้นฉบับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็นั่นแหละฮะ อันนี้ก็เล่ม2มาแล้วเนาะ ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวผมก็ทำคลิปแยกให้ แต่ว่าต้องไปต่อแถว <laughs> มีหลายเรื่องที่ผมอยากทำก็เลยต้องไปต่อแถวก่อนนะฮะ ถ้าผมไปตามดูจะมีอยู่ประมาณ 16 กว่าเล่มแล้วมั้ง นั่นแหละ 10 กว่าเล่ม ขอใช้คำว่า 10 กว่าเล่มแล้วกันเนาะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจบหรือยัง หรือว่ายังมีต่อนะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะ ล่าสุดมี 16 แต่ว่านิยายเนี่ย 9 หรือ 10 นี่แหละ ก็ยังไงเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเล่ม4ก็จะมา ส่วนนิยายก็เงียบเหงาอยู่ <laughs> นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะฮะ กว่าจะมาได้ คือผมก็คุยกับทางร้านตลอดนะว่า ของเป็นไงปุ๊บปุ๊บ แล้วผมก็ตามข่าวของทางเอฟจังด้วยเขาประกาศปุ๊บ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  พอของได้เริ่มจัดส่งปุ๊บเขาก็ขอโทษขอโพยเนี่ย ซึ่งทางร้านไม่ผิดเลยนะ ตัวสำนักพิมพ์ช้าด้วย ก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ ตอนแรกผมจะพูดชื่อเต็มแหละ แต่ว่าผมขอเรียกว่าบ้านอิมะอิซุมินะครับ เล่มที่ 5 โอเค ผมขอเรียกสั้นๆ ย่อๆ แค่นี้ ในที่สุดก็มานะครับ สำหรับตัว Pre-order Set B ซึ่งรอบนี้ไม่มีผ้าแขวนเนาะ แต่ก็ยังราคาโหดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ คือผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะ ไอ้ Pre-order Set เนี่ย อันนี้หนังสือเดี๋ยวค่อยดู อันนี้แหละ ที่เขาอันนี้มาเนาะ ขอดูนี่หน่อยละกัน อ๋อ แหมแล้วก็ทำซะ <laughs> น่าจะแบบนี้แหละมั้ง ผมขอเวลาทำอันนี้สักครู่นะ โอเค เสร็จแล้ว มันเป็นขาตั้ง ผมคิดอยู่มันคืออะไร นะ มันจะเป็นเงี้ย นะฮะ คือถ้าเป็นเซต A ใช่ไหม เซต A ก็จะเป็นแค่ตัวนี้แหละ แล้วก็เป็น 500 บาทเนาะ ส่วนนี้เซต B ก็จะเป็น 1,100 ก็สวยดีแหละ ขาตั้งโชว์ ปิ๊บ นะฮะ ประมาณเนี้ย โอเคครับ แกะเรียบร้อยเนาะ คือตัวด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นตัวของยูกินะนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นเรนะ เรนะ แล้วก็ยูกินะ ขึ้นปก ปกหน้าปกหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูปกนะฮะ ก็ตัวปกเนี่ยจะมี2ปกนะครับ อันนี้คือเล่มปกตินะ อันนี้เล่มขายทั่วไปปกติ มีปกเล่ม5 อันนี้ก็เป็นปกพิเศษเล่ม5 โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็คุณแม่มาเยี่ยมนะ แต่ว่าแน่นอนเรื่องนี้ไม่มีเซ็นเซอร์เนาะ เห็นเต็มๆเลย ตอนนี้เล่ม5เนาะ ก็จะมีเล่ม6ล่าสุด แต่ว่าล่าสุดจะมีถึงเล่ม7แล้ว จะมีเล่ม7ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโปสการ์ด เคตะมาเริ่มโผล่มาตัวโปสการ์ดแล้วเว้ย อันนี้ก็คู่เรนะนะ อันนี้ก็คู่รุริ คู่ยูกินะ อุตะละ นั่นแหละประมาณนี้ <laughs> ให้ดูเยอะยากใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ สำหรับบ้านอิมะอิซุมิเนาะ แต่ว่าชื่อก็ยาวๆเนาะ ประกาศให้โลกรู้ว่าบ้านอิมะอิซุมิเป็นแหล่งมั่วสุมของสาวแก้วซะแล้วดีฟ โอ้โห แล้วก็สุดท้ายนะฮะ สุดท้ายจะเป็นค่าย Animax นะฮะ จะเป็นเรื่องนี้ที่ผมตามซื้อ ที่จริงก็มีหลายเรื่องแหละ Animax ผมมีหลายเรื่องที่อยากตามซื้อ แต่ว่าซะส่วนใหญ่มันจะเป็นนิยายไง ราคาหนังสือช่วงนี้โหดมาก นิยายส่วนใหญ่ผมก็เลยพักไว้ก่อนนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่า Animax ตอนนี้จะมีอยู่แค่เรื่องเดียวที่ผมตามซื้อก็คือเป็นมังงะ เป็นเรื่องนี้นะครับ นัดบอร์ดวันนี้สาวๆอยู่ไหนครับ เล่มที่8นะฮะ ก็เล่ม8กันแล้วเนาะ แปลไทยบ้านเรา ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูเนาะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่ผมกลับไปดูซ้ำบ่อยมาก เพราะผมชอบคุณซูโออ่ะ <laughs> คืออยากให้มีภาคไทยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ คืออยากให้มีภาคไทยมากๆอ่ะ เคก่อนไปดูเล่มนะฮะ คุณฟูจิกับบล็อกแบ็กของเขานะฮะ ก็อันนี้มันถึงช่วงไหนแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่อันนี้ไม่กลับไปดูบ่อยนะ แต่ว่าอันมังงะนี่ไม่ได้ตามเท่าไหร่ฮะ แต่ผมก็ไปดูโพสต์อาจารย์ไปตามดูบ้างนะ พอรู้เหตุการณ์ล่าสุดอยู่นะว่าแหมมันจะมีอยู่คู่หนึ่งไปเร็วเหลือเกินนะ ปกหน้าปกหลังก็จะมีมังงะตอนสั้นเนาะ อ๋อ นี่ที่มางานโรงเรียนของ มหาลัยสิ งานมหาลัยของควาคุ แล้วก็เล่นแต่งเป็นหนุ่มหล่อมาอย่างงี้ก็มองกันทั้งงานสิครับ โคตรลำบากใจกูบอก ร่างดั้งเดิมของฟูจิ จะบ้าตาย โอเคครับผมสุดท้ายก็กลายเป็นว่าผมนั่งอ่านทั้งเล่มเลย เล่มล่าสุดก็มีแล้วนะ เล่มที่ 9 ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เล่ม 9 ก็ยังมีไปเรื่อยๆเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละที่ผม pre-order กับทางร้านนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะหวือหวาอะไร ไม่หวือหวาแต่ว่ากระทบกระทั่งเงินแต่ละเดือนเหลือเกิน สำหรับการแกะพัสดุของเดือนกรกฎาคมก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่จริงก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยแหละที่ยังไม่มาเนาะ แต่จะเป็นตัว pre-order จะมาที่หลังนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เรื่องสุดท้ายก็คลิปก่อนหน้านั้นอะเรื่องศึกน้ำทิพย์แห่งมนตราเนาะที่ผมพูดถึงตอนท้ายๆว่าที่ผมไปเช็คว่ามันมีถึงแค่เล่ม 18 เนาะนี่นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูปกเล่ม 19 มาแล้วนะครับ <laughs> วันที่ผมลงคลิปก็คือผมยังไม่เจอไง พออีกวัน2วันผมมาดูอีกทีหนึ่ง เอ้า อยู่ดีเล่ม 19 ก็โผล่มา ที่จริงผมก็โพสในชุมชนแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมาบอกในคลิปนี้ด้วยเลยเนาะเผื่อใครเข้ามาดู เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่จบไม่สิ้นสักที อันนี้ขอโชว์นิดหนึ่ง ผมก็เริ่มมาซื้อแฟ้มอะไรอย่างงี้ใส่พวกโปสการ์ดแล้วแหละ อันนี้ผมก็มาใส่พวกโปสการ์ดเนาะ อะไรอย่างงี้ เรียกว่ากั๊ชเบล ตามมหาเวทหลังๆเนาะ ก็ไม่ได้มีทุกอัน มาฮีโร่ก็นานๆที แฟ้มเมื่อกี้ก็คือแฟ้มเด็กโชเนน เด็กผู้ชายโชเนน อันนี้จะเป็นแฟ้มเด็กโชเนนเหมือนกันครับ แต่เป็นเด็กโชเนนที่เติบโตขึ้น เรื่องทาสอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นศึกน้ำทิพย์อะไรอย่างงี้ อาชีพกระจอกซีโร่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องบ้านอิมะอิซุมินั่นแหละ มันจะมีสตาโนฟานี่ด้วย แต่ว่าผมให้ดูไม่ได้ ผู้กล้าฮิล ผมจะเก็บเป็นตัวเนี้ย ตัวนิยาย เพราะว่าผมชอบลายเส้นอาจารย์ อันนี้ผมแค่มาฝากไว้เนาะ แฟนร้อย มังกรเหล็กไร้พ่ายเนาะ ก็ประมาณเนี้ย มาโชว์ครับ <laughs> มาโชว์ให้ดู แค่นี้แหละ หมดละ อันนี้หมดจริงๆแล้วนะ <laughs> หมดจริงแล้ว สำหรับครั้งหน้านะครับ ถ้าผมมีพัสดุหรือว่าอยากจะทำคลิปรีวิวอีก ก็จะทำคลิปประมาณนี้มาให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.